โอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับจ่ามอสฮะและกลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะกับ The Killing Antidote นะฮะ โอเคก็มี map เสริมมานะฮะ ซึ่งมันมีถึงสอง map เลย <laughs> โอเคผมขอเล่นอันล่างก่อนแล้วกัน โอเคอันล่างมีชื่อว่า Escape from MoonLab นะฮะอ่า ไม่มีอะไรมากฮะ เราจะต้องเอาตัวรอดจาก ห้องแลบบนดวงจันทร์ให้ได้เท่านั้นเอง <laughs> โอเค ได้ยินเสียง โอ้ขอแวะก่อน ยังไม่เจออาวุธเลยเลย กระสุน ยา ตรงนั้นมีคีย์การ์ดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดน อาวุธอะไรก็ยังไม่มี อ่าเจอแล้วปืนพก แล้วก็มีดหนึ่งเล่มพยาบาลหนึ่งกระเป๋าเยี่ยม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหมเกือบ <laughs> มาเน่ เอ้า อะไรวะเนี่ย ขนาดแทงก่อนนะเนี่ย ซ้ำ
丑八怪！
นี่ซ้ำอีก ซ้ำเข้าไปเผื่อมันไม่ตาย <laughs> โอ้นี่แหละนี่แหละดวงจันทร์ <laughs> ออกไม่ได้ <laughs> ออกไปก็จบสิครับ <laughs> ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี เฮ้ยเออ เออซ้ำอีก โอเค เข้าไปไม่ได้ ต้องหาคีย์การ์ดใช่ต้องไปเอาคีย์การ์ด
再来，要你脑袋开花！
เอาเอาประตูหนีบ <laughs> เอาหนีบหนีบเฮ้ย
下地狱吧！
<laughs> เปิดออกมา เฮ้ยเฮ้ยแหม่ไอตัวตัวคาน ทำมาให้เหมือนลิกเกอร์ชัดๆ <laughs> กระสุน อุ้ย อืม เรียบร้อย มีตรงนี้อีกเออ ซ้ำไป เดี๋ยวไม่อยู่ <laughs> เออซ้ำอีก มีประตูพัง เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตัวไอ้พวกนี้ ไอ้นี่ ไอ้นี่เห็นแล้วรู้สึกเหมือนเฮดเฮดแคป <laughs> เพราะมันชอบกระโดดมาเกาะหน้าเรา แล้วเกาะหน้านี่ก็ยิ่งเหมือนนั่นด้วย เฟสทักเกอร์จากเอเลี่ยน <laughs> โอเค โอเค โล่ง ไม่มี ได้ยินเสียงอยู่ในนี้เอง
别挡道！
เออ เออ โอเค เอาให้อยู่ <laughs> อ่าเจอแล้ว
终于找到了。
คีย์การ์ด อะไรเนะ่ย เฮ้ย แหม จะไปไหน เออ ลูกซอง เสียงอะไรเอ่ย โอ้ นี่ เออ วิ่งไม่ได้แล้วไม่ไว้ใจ ต้องค่อยๆเดิน <laughs> เฮ้ย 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 อย่าบอกนะ อ๋อ ก็เรียบร้อยไปแล้วนี่หว่า เฮ้ย อยู่ตรงนี้เนี่ยว่าแล้ว นี่ เออ ซ้ำเข้าไป ยืนอยู่บนโต๊ะ
别烦我！
ตามหลังมาเปล่า ไม่มีนะ <laughs> อืม นี่ เฮ้ย ประตูไหนเปิด ประตูไหนเปิด เอาเฮ้ย อยู่นี่เอง อืม น่าจะอยู่กันเยอะนะ โอ้ย พี่พี่เบิ้ม พี่เบิ้มมา <laughs> ต้องลูกซอง อืม ยิงหัวไป จะได้ ยิงหัวมันจะสตัน เฮ้ย มีตัว ตัววิ่ง เข้าไป เข้าไป เข้าไปก่อน โอ้ย เกือบ reload reload เร็ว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 ไอ้พวกนี้มันวิ่งเร็ว อืม อืม
躺下吧。
อยู่ไหน อืม เอาไปอีก อัดเข้าไป <laughs> หน้าโบแทบจะมองอะไรไม่เห็นอยู่แล้ว <laughs> โอเค น่าจะเคลียร์ คีย์การ์ด เท่านั้นเหรอฮะ <laughs> จบฮะ โอเค ก็แค่นี้ฮะสำหรับด่านนี้ <laughs> ด่านมันออกแบบมาดูดีนะ เออ ในบรรยากาศห้องแลบเนี่ย ทางแคบ น่าจะเหมาะกับการแบบ challenge เอาตัวรอดดี แต่เสียดายที่มันในนั่นไปหน่อย ที่มันสั้นไปหน่อย <laughs> ไม่ถึงสิบนาทีก็จบแล้ว เออ แต่ก็ เออ ไม่เป็นไร โอเคฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอเค คลิปหน้าก็น่าจะ น่าจะด่านนี้แหละ Mountain Village <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ